สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ วันนี้ก็จะ โชว์ฝีมือหน่อยครับ แกงหน่อไม้ดองใส่กับปลา แกงปลาใส่หน่อไม้ดอง ก็ ตอนนี้ทอดปลาก่อน ไม่ใช่ปลานี้นะครับ ปลานี้เป็นเป็นปลาแดดเดียว แต่ว่าแกงเป็นปลาสด เครื่องก็จะมี ตะไคร้ กระเทียม แล้วก็พริกครับ นี่ลุงฐาดูมาจาก YouTube แหละ เขาบอกสูตรมา ตำให้ละเอียด
ยังไงต่อ
พอแล้ว นิดเดียวพอละให้ดูขั้นตอนเฉย พอแล้ว
แกงอะไรนะวันนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวดูปลา นี่คือปลาอะไร
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน แกงหน่อไม้
ปลาเนื้ออ่อนเฮียปอง จาก นครสวรรค์
ดูหน้าตาที่เป็นไง หน้าตามันอ่อนอ่ะ ดูหน้ามันอ่ะ
เนี่ย
เออในหัวนะโอ้โห <laughs> นี่หามาเองจาก ในคลอง
ที่บ่อที่บ่อ
นี่อ๋อขุดขุดบ่อ
ที่สระ
เอ้ย วิทย์บ่อ ที่ชุมแสง นครสวรรค์
เสร็จแล้วก็ เอากระเทียม ตะไคร้ พริกที่โขลก ให้แหลกแต่พองามนะครับ ไปใส่ใน ใส่ลงหม้อนะ ลงหม้อ คั่วให้พอพอประมาณลุงฐาไม่ใช้น้ำมันนะครับไม่ใช้ คั่วพอประมาณแล้วก็เติมน้ำ กะว่าจะทำสัก ถ้วยสองถ้วยเท่านั้นนะครับ เนี่ย ก็จะมี หน่อไม้ดอง แล้วก็ใบแมงลักครับ ก็มีใบมะกรูดด้วยนิดหน่อย เดี๋ยวปิดฝา เขาจะได้เดือด พอเดือดแล้วปลาลง เดือดแล้วปลาลงพอปลาลงเสร็จก็ ปลาสุก ก็ชิมรส ชิมรสลุงฐาจะทำแบบเน้นเน้นเกลือนะครับ เน้นเน้นเน้นเกลือ อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือพริกจะใส่เยอะนะมันจะเผ็ดเพราะว่า หน่อไม้มัน มันก็ เป็นอาหารประเภทร้อนๆอยู่แล้วนะมันร้อนคือเผ็ดร้อนนะนะ เพราะฉะนั้น จะไปใส่พริกเยอะเดี๋ยวซดน้ำไม่ได้ ครับเดี๋ยวถ้าถ้าไม่พอก็ค่อยเติมเอา น้ำเดือดแล้ว ก็ เอาปลาลงครับ ฉุนมากเลย แล้วก็ปิดไว้ ให้มันเดือดให้มันเดือดอีกที ปลาสุกแล้วครับ ตอนนี้ก็ ใส่ ใส่หน่อไม้ดองไปได้ นี่ หน่อไม้ดองต้องต้มเอ่อหน่อไม้ดองนี่ต้องล้างน้ำ ล้างน้ำเปล่าล้างน้ำสะอาดก่อนนะครับ ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ เอามาลงต้ม ต้องต้มนานหน่อยครับเพราะจะได้ ความเปรี้ยวเขาจะได้ออกมาแล้วหน่อไม้ก็จะได้นิ่มด้วย ปิดฝาแล้วก็ ให้เขาเดือดซะก่อน ให้เขาเดือดได้ที่ก่อนนะ เดือดแล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาครับ แต่เมื่อกี้ลุงฐาเติมเกลือเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วก็น้ำปลา ให้มันพอมีกลิ่น เล็กน้อยพอ ใส่น้ำปลาไปแล้วครับ หนึ่งทัพพีอย่างนี้นะ ลุงฐาก็เติม มีเกลือมีน้ำปลาอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ต้องต้มนานก็ได้นะครับเพราะว่า ปลา เนื้ออ่อนเนี่ยเดี๋ยวเนื้อเขาจะเปื่อยมากเกินไป อันนี้ก็ พอจะได้แล้วแหละ ใส่ผัก ใส่ใบแมงลักครับ ขาดไม่ได้ใบแมงลัก แล้วก็ ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่อ่อนมากครับลุงฐาเลยไม่ฉีกนะครับ นี่แบ่งไว้ก็ ป้าเขาอยาก ได้เยอะๆเนาะเราก็เลยใส่เยอะ ชิมดูก่อน อืม เดี๋ยวรอปรุงรสงวดสุดท้ายอีกนิดหนึ่งก็น่าจะ น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าเห็นหลังเท่าไหร่ <laughs> รอสักแป๊บ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวก็รสชาติก็ เดี๋ยว น่าจะพอแล้วแหละลุงถาว่าอร่อยอร่อย <laughs> เดี๋ยวไป ชมตอนไปตั้งสำรับนะ แล้วก็ มื้อเย็นครับกินข้าวด้วยกันนะ ให้ ทำอะไรแปลกๆกินดูบ้าง เนาะ ไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรฝีมือเราเอง ผักก็ในสวนเราหน่อไม้ก็ ที่ดองมาก็แบบเอ่อ ของ ของพวกเรากันเอง ทำเองปลาก็ปลาในบ่อของ บ่อของพี่ชาย อยู่ที่ ชุมแสงนครสวรรค์ก็ไปวิทย์บ่อ ไม่ได้เขาไม่ได้วิทย์หรอกครับเขาไปคือเขามีคนมาประมูลซื้อปลาในบ่อนะเขาก็ไป แล้วก็เอาปลา ซื้อปลากลับมากิน <laughs> ว่างั้นเถอะนะแต่ปลาในบ่อนะครับปลาปลานา ปลานาจริงๆ